สวัสดีค่ะ ทักทายพ่อพ่อแม่แม่ทางหน้าจอโทรศัพท์ด้วยนะคะจังไดอันว่าสิเป็นหนามาหลังนะคะ อันเดี๋ยวอีหลากะสิมาเล่าเรื่องก่อนนะคะ เป็นเรื่องที่ไม่เคยเจอค่ะ แต่ก็เคยเจอนะคะ ยังจำได้เลย ตอนนั้นน้องธิดาเล่าจำขึ้นใจ กินมีดิบ แม่นบ่คะน้องธิดาเล่ากินมีดิบบัดนี้อันไปรีกินเนาะกะสิมีน้องชายน้องชายก็คือเกิดก่อนแต่ว่าเป็นน้อง
ไผเกิดก่อนไผเดี๋ยวนี้
น้องชายหนูเกิดก่อนแต่ว่าเป็นน้องหนู
เอ้ย คันเกิดก่อนเขาก็เป็นอ้ายซั้นตั่ว หาเว้าหาว่า
ไม่ใช่ค่ะอันอ่าแม่เขาใช่ไหมคะเป็นน้องของแม่หนู แล้วเขาก็ต้องเป็นน้องของหนูด้วย
โอ้ โอ๊ย
วันนี้ก็จะมีพี่พี่ชายชื่อเพิ่นชื่อสินแต่หนูไม่ได้ตั้งให้สินนะหนูตั้งอะอะไรนะ น้องชายหนูชื่ออันเฮียนแขวเฮียนเนี่ยแขวเยิน
อืม โอ้แขวเหี้ยน
แล้วบัดนี้อ่ะน้องชายอีกคนหนึ่งหนูชื่อเอว
อืม
เอวดีเด้
ติ
บัดนี้บัดนี้หนูก็ไปลักกินเอาสาดคลุมหัวไว้
เออ
ว่าอาจารย์พ่อเฒ่าหูเนาะเพราะว่าตอนนั้นพ่อเฒ่าหนูก็ไม่ให้กินหมี่ดิบก็เป็นขี้กระตือก
อืม อ๋อ บ่ให้กินหมี่ดิบ
วันนี้อัน ตอนยังไม่ได้เข้าโรงเรียนด้วยซ้ำนะน้อยแหงบัดนี้
อืม
กินแล้วกินแล้วกำลังกินทุบเรียบร้อยแล้วทุบที่จะเริ่มกินบดบดบดแล้วก็เจียวใส่
อืม
เอาบวงมาตักพ่อเฒ่าขับรถมาพอดี ถือไม้แสมาเลย
โอ
หนูอยู่ซ่านเหล่าเด้
้ ติ
ก็เป็นตาฮักอยู่ดอกว่าเหล่ามันเก่าแล้วอ่ะพ่อเฒ่าถือไม้แสมาเลยเฮ้ยพ่อเฒ่าหนูเป็นคนปากร้ายแต่ว่าใจดีนะคะ
โอ้
ก็
ติ
พ่อเฒ่าหนูเป็นคนพูดจะบอกจะสอนอันนี้มาเฮ้ยไผบอกให้กินไม่ดิบตะโกนมาดังเลยคนเบิดบ้านกะพากันย่านพ่อเฒ่าหนูเด้เหมือนเฮือนหนูนะแต่ว่าไม่ย่านแต่แม่เฒ่า
อืม อืม ติ
มีหาที่เย้าเอ้ยไม่ได้ไม่เท่าไม่เท่าสีย่านอีหยัง
<laughs> มี มี มีเว้นเสยแม่เฒ่าบ่ย้านพ่อเฒ่าว่าซั้น <chuckles>
เราเฮ็ดตาสวนใส่แล้วว่าอย่างแล้วแล้ว
อือฮึ
ลองเบิ่งซั้นแหล้วแม่นบ่ เอ
เออ
แม่น
อ พ่อเฒ่ามี มี มีหม้องย้านอยู่ แม่นว่านั่นก็ดาย ต้องย้านแม่เฒ่า
ต้องย้านพ่อเฒ่าน่ะย้านแม่เฒ่า
อืม
แต่บัดนี้ อันนั้นก็ พออันนั้นแล้วก็พากันไห้แตกสวดๆได้บัด
ย้าน
ไห้หมดทุกคนเลย
อือ ลูกหลานย้านว่าซั่นเถาะ
อ่ะเอาไปต้มไปสิไปกินดิมันสิเป็นขี้กระตือกแล้ว
อืม โอ๊ย
เอาพากันเอาไปต้มเอาไปต้มกินก็กินอันนี้คือเรื่องวัยเด็กแล้วก็ตอนนั้น อยากรู้ไหมตุ้มหนูเจาะหูได้ยังไง
เอาหยังใส่
ตอนนั้นน่ะ เออ มีรถเจาะหูใช่ไหมคะ
อ๋อ เขามาหาเจาะ
สมัยแบบนานแล้วนะจะมีรถเจาะหูเขาจะขับ เขาจะเลาะเจาะหูเลย
อืม
เขาจะเลาะน้ำบ้านน้ำ
อือ ๆ
แล้วรู้ได้ยังไงว่ารถคันนั้นเป็นรถเจ้าของ
เขาประกาศบ่
เอ้า
เอิ้นบ่
เขาประกาศเหรอ
ไม่ใช่เขาประกาศเขาเออเขาจะเอาเครื่องเจาะหูมาเขาก็จะ
หาเจาะใช่ไหม?
ใช่เขาก็จะขี่รถจักรนะคะหาเลาะน้ำบ้านใครอยากเจาะหูใครสนใจก็
อืม อืม อือ ๆๆ
วันนี้แม่แม่หนูกับแม่เฒ่าหนูเห็นพอดีบ้านนี้
อา
เห็น
อืม
เห็นรถเจาะหูมา พอรถเจาะหูมา แม่แม่หนูก็เอื้อนหนูก็ย่านเด้
อืม
เจาะตั้งนานแล้วจนหยับเข้ามาถึงจนนี่เลยหยับเข้าขยับเข้า
อืม
อันนี้ปกติแต่ว่าอันนี้มันขยับเข้า
อืม
วันนี้ เจาะหูแล้วใช่ไหมคะเขาก็เข้ามา แม่หนูก็พากันเลือก
ตุ้มหูบ่
ใช่ค่ะเลือกตุ้มหู
อืม
เลือกต่างกันนะสิเอาต่างอันใด
อ๋อสิเอาต่างอันใดใส่ให้
อ่ะมีหลายมากมันจะเป็นแผงบักใหญ่เลย
อา ๆ ๆ
วันนี้เครื่องเจาะหูมันก็จะเป็นแบบแบบเหมือนปืนนะคะ นี่
อา ยิงปึ๊บ ๆ โลดแหล้ว
ค่ะนี่นี่มันจะเว้นแบบนี้มันจะมีเข็มมันก็ยิงปุ๊บเข้าไปเลยเนี่ย
อา
วันนี้แม่หนูก็เลยจับหนูหนูย่านมากเลยตอนนั้นนะ
อา
พอเจาะปึ๊กร้องไห้ครับบ้าน
อืม
มีแต่เสียงไห้หนูละน้ำบ้านนะ
โอ๊ยเนาะ
อันนี้ เจาะปุ๊บดิ้นสะดุ้งมาไห้อันสักดอกๆอยู่
โอ๊ย ว่าแม่นหมาพู้นแหล้ว คันสิซักดอก ๆ พี่น้องเอ๊ย
อันย่านวันนี้พอเจาะไปมันก็ไม่เจ็บมันเจ็บอยู่แต่มันไม่มีเลือด
<laughs> อา โอ๊ย แบบใดน้อ เจ็บแต่บ่เจ็บนี่เนาะ
มัน
ฟังเอาเด้อพี่น้องเอ๊ยสับสนนำธิดาลาว
มันเจ็บมันเจ็บอยู่ค่ะ มันเจ็บวันนี้ก็เลือกตุ้มหูหนูยังจำได้เลยตุ้มหูนั้นหนูทิ้งไปแล้วมันนานมาก
อืมอา
มันก็ขาด
โอเค ๆ เข้าใจแล้ว
เป็นตุ้มหูเงิน
อืม
ปลอม
โอ๊ย
บอก
<laughs>
วนเวียนกับเรื่องบอกหัว
โอ๊ย เนาะ ๆ ๆ ๆ <chuckles>
ปอบไปย่านตุ้มหัวเงินเหรอคะ
อา
เออ
ปลอมก็ช่างมันเถาะ คำว่าเงินมันมีอยู่ดอก
มัน
อือ
มันมันมันก็ไม่ใช่ตุ้มหูทองนะว่าทองสีมันก็หลุดเนาะก็เอาเงินเอาสีมันหลุด
เออ เออ มันซุบ มันซุบลูก มันซุบ
อ่ะบัดนี้
เขาเอิ้นเงินซุบทองซุบ
เจาะเสร็จแล้วก็ร้องไห้กลับบ้านเลย
อืม
บัดนี้ก็กลายเป็นตุ้มหูมา
อืม เลยมีต่าง มีหน มีต่างหูเลยบัดนี้
ค่ะเดี๋ยวหนู
เอาหูต่างหูใส่ได้
มันไม่ตันเลยนะคะ
บ่ตัน เพราะว่ามันทันได้โดน ของยายก็ยังยังเลยเท่าเดี๋ยวนี้ยายก็เป็นแต่เด็กน้อยคือกัน
หนูเลิกใส่นานแล้วนะ สำหรับไผที่บ่มีตุ้มหูใส่หูบ่ค่ะเขาเอาหยังมาใส่
เอาเฮ็ดหยัง
หนูก็เคยหนูก็เคยไม่มีตุ้มหูใส่เหมือนกัน
เอาหยังใส่
อันนั้นมันหักแล้วก็ไปเอาไม้มาเอาไม้เล็กๆไม้แบบสับไม้จิ้มแก้วก็มาแหย่เข้าทำเป็นตุ้มหู
อืม อ๋อ
แล้วก็เอาใบตองกล้วย
มา มาปิดติ
ค่ะแล้วก็ช่วยไม่ให้มันตันด้วย
อืม อ๋อ
ถ้าคนไม่มีตุ้มหูใส่
อา
ก็เป็นเอกลักษณ์ดี
ๆ งามไปอีกแบบเดะเนาะ
ค่ะงามแบบจนๆนะ
โอ้ <chuckles> ธิดา โอ๊ย โอ๊ย ศัพท์ใหม่พี่น้องเอ๊ย ศัพท์ใหม่ธิดาลาว
โดนเลยโดนจดเลย
โอ๊ยโดนยายแท้น้อเนาะ ยายก็เอาไม้ที่สอดนั่นแหมแต่น้อยก็ได้
เหมือนกัน อะไรนะที่เป็นนั่นเป็นนั่นน่ะเป็นดอกหญ้าไงเป็นเป็นก้านเล็กๆไง
เออ
ยายเอาอั่นเอาต้นโนเดะมาเหลา
แหย่เหมือนกัน
ต้นโนมันเบาเบา เหลาใส่ไว้แหม เพราะว่ามันสิดูดซึมน้ำเหลืองน้ำหยังได้หั้นนะ เพราะว่าเราเอาสอดใส่เข้าไปใน อั่น ที่เราเจาะแล้ว มันสิดูดซึมซับได้ ก็เลยเอา เอาต้นโน ที่เพิ่นเฮ็ดต้นโนที่ยำต้นสโหนอะ เอามาเหลาบางน้อยน้อยเสร็จแล้วก็สอดไว้
จั่งซี้ล่ะค่ะ อันนี้คือเรื่องเป็นไปเป็นมาเด้อค่ะ อันนี้ล่ะค่ะคือเรื่อง มาบัดนี้ เรื่องก็หมดแล้วมาร้องเพลงต่อ อุ๊ย แต่ก็อยากมีประสบการณ์อยู่เดะล่ะ
เรื่องอะไรดีล่ะ
อยากเล่าเดะ
เอ
อยาก้เล่า
ย
อยากเล่า เบิ่งสิเล่าก่อนนะ
อืม เอาเล่าไป
อั่น สมัยแต่กี้แหม
โอ้ย
<laughs>
เดี๋ยวที่ได้กี่ปีแล้วตอนนี้
โอ๊ย ผู้เพิ่นเกิดโดนเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นเกิดโดน
สมัยแต่กี้ก็มีประสบการณ์เดะ
อืม
ขนาดหนูใหญ่ส่ำนี้หนูก็ยังเฮ็ดเล่นอยู่เดะ
เฮ็ดหยัง
อ่า ตอนนั้นใช่ไหมคะ ก็จะเป็นพี่สาวหนูเป็น เป็นหลานของย่าหนูน่ะ
อืม
แต่เป็นใหญ่กว่าหนู ตอนนี้เพิ่นก็มาทำงานที่ไทยแล้วที่อะไรนวนครนะคะ
อืม
นวนครประมาณนั้นแหละ ก็ลู่ๆกากานั่นแหละค่ะ ลู่ๆลากานั่นแหละค่ะ
<laughs>
เขาเรียกอะไรอ่ะ ลู่ๆกากาน่ะ
อะไรลูกๆกัน
ลำลูกกาบ่
ค่ะ ลำลูกกา
โอ้
<laughs>
ยลูกๆกัน
ลุลูกกากา มันบ่มีเด้อประเทศไทยนี่ ลุลุกากานี่ <laughs> อ้าว ลุลุกากาก็คือลำลูกกาของน้องธิดาลาวค่ะแถวลำลูกกา
อ่าฮะ
โอ
อันแถวลำลูกกา อันนวนครนะคะ
๊ยลุลุกากา หลานข้อย
นวนคร
อันนี้มานี่พี่ปาดเด้พี่ปาดมาเราประสบการณ์นำ
นวะ อันนี้ถูกอยู่นวนคร
ลองเล่าก่อนเลย
นว น
แต่แรก
นวนครนี่มีอยู่ลูก
อันก็จะเป็น
แต่ว่าลุลุกากานี่บ่มีบ้านข้อย อ้าว ธิดามันเป็นอะไรเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเด้อค่ะ
อืม
แบตกันเลยเนาะ มันก็บ่ได้หมดดอก มันเตือนขึ้นมาให้หยัง
คนกำลังเว้าอยู่เนาะ
อัน อันค่อยเล่าเว้าหัวเว้าแซ่บ
อืม
อันบัดนี้ อันพี่สาวหนูใช่ไหมคะ เอ่ยชื่อเลยนะคะ ชื่อทอย
ติ
เอ่ยทอย
อืม
เป็นคนที่อยู่มห้ามหกก็ยังเห็นเล่นอยู่
อืม
ยังขายของอยู่
ติ
ค่ะ เพราะว่าเล่นเป็นเพื่อนหนูไง
น่ะ
เพื่อนไม่เล่นหนูก็มาข่มเล่น
คันสิเว้าจั่งซั้นบ่ต้องไปเว้าเลาดอก เอื้อยทอยนั่น ยายนั่น ก็ยังได้เล่นขายของนำ แฮ่งคัก
เออ
เออ ตาหน่าย
ยายรุนยายรุนเลิกเล่นขายของตอนอายุเท่าไหร่คะ
ก็เลิกหยังก็เล่นนำเธอหว่างอาทิตย์ก่อนนั่นเดะ เฮ้อ โอ๊ย นาย
ตอนนี้เพิ่นก็เพิ่นก็ทำงานแล้วเนาะเพิ่นก็ใหญ่แล้ว ประมาณสิบห้าสิบหกแล้วอายุเพิ่น
อืม อืม
บัดนี้ ตอนนั้นแม่นบ่ค่ะก็สิพากันถือคุ
อืม ถือไปหยัง
ลงทุ่งเอื้อยหนูก็ถือเสียม
ติ อืม
ลงทุ่งกระโปะกระป๋องเอาไปเล่นอยู่ทุ่งว่าเล่นอยู่เรือนขี้คร้านเก็บเล่นแล้วก็ถิ้มโลดนั่นน่ะนะ
โอ้โอ้ อา แบบนั้น ดีตั่วนี่แหม
เก็บใหม่ก็ได้เนาะเป็นกระโปะกระป๋องซื่อซื่อ
อา
พลาสติกถุงยางประมาณนี้
อืม
ก็ไปหาเก็บ ไปหาสับหน่อไม้เพิ่นนั่นล่ะไปลักหน่อไม้เพิ่นมาสับเฮ็ดเล่น
โอ๊ย ก็เป็นตาเขาจับเนาะ
เฮ็ดขายหน่อไม้แกงหน่อไม้
อ๋อ
เฮ็ดเป็นตลาดน่ะ เล่นนำกัน ไปกันสี่คนแล้วก็จะมีน้องหนูชื่อจา
อืม
บัดนี้ไปกันสี่คนห้าคนเลย
โอ๊ย เอาให้มันแน่เด้อธิดาเอ๊ย มันนับนับเกิน <laughs>
สี่คนสี่คน สี่คนแล้วก็จะมีเพื่อนหนูชื่อพันธุ์นั่นแหละค่ะ
เออเอา
ก็ลงไปลงไป เล่นเมื่อยแล้วก็นอน
อืม
นอนเมื่อยแล้วก็ร้องเพลงต่อ
บู๊ย คักแท้วะ สำราญเดะ
คนที่พาหนูร้องเพลงสาวบ้านเกินก็คือ
ใครล่ะลูก
เอื้อยทอย
เหรอโอ้
เอื้อยทอย
คือดีแท้
เอื้อยทอยเพิ่นเพิ่นไม่ใช่คนร้องเพลงเป็นนะคะ แต่ว่าเพิ่น
เพิ่นมักร้องซื่อ
เพิ่นเพิ่นมักร้องเพลงเฉยๆเพิ่นเพิ่นเห็นว่ามันม่วนมันเป็นเพลงที่เพิ่นเคยร้องฟ้อน
อ๋อ อเออ
อันนี้เพิ่นก็เลยเอาสาวบ้านเกินมาร้อง
อืม ๆ
น้องหนูฟังหนูก็เลยเกิดมีความสนใจหนูก็เลยร้องตามอันนั้นแหละค่ะคือจุดกำเนิดของที่หนูร้องเพลงของสาวบ้านเกิน
ร้องเลยใช่ไหม? อ๋อ โอเค เอา บอกพี่น้องเรา
โอเคค่ะ แล้วก็ก่อนสิไปหน้ามาหลังนะคะก่อนสิไปไสกะน้องธิดาลาวก็ขอฝากผลงานเพลงอ้อมกอดออนไลน์ เขาไม่มาใบหน้าไม่บาน สงครามกับความรักที่สิปล่อยเร็วๆนี้ค่ะ แล้วก็อีกหกเพลงที่ on air ไปแล้วนะคะ ที่ปล่อยไปแล้วนะคะจั่งใดก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ทางช่องพ่อภูศรีวิไลทางช่องแดงค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ